เพลิงบุญ อี พี หนึ่ง เมตตาจนเกินการจะพบคนพาลอยู่ร่ำไปคำโบราณที่ว่าไว้ช่างแม่นยำเสียงกว่าคำทำนายเฉกเช่นที่พิมาลาเจอในช่วงบ่ายที่ความร้อนจากแสงอาทิตย์รุนแรงไม่ต่างกับความร้อนในใจเธอพร้อมจะแผดเผาทุกอย่างให้มอดไหม้ พิมพ์หรือพิมาลายืนอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่งด้วยแววตาสับสนทั้งกล้าทั้งกลัวโกรธเสียใจวุ่นวายไปหมดเธอยื่นมืออันสั่นเทาเปิดประตูบ้านเข้าไปเดินตรงไปยังห้องนอนเสียงหัวใจเต้นแรงและเสียงฝีเท้าที่แผ่วเบาดังอย่างขัดแย้งกันตัดสินใจผลักประตูผลัวเข้าไปพิมาลาเห็นใจเริงเพื่อนรักคร่อมอยู่บนตัวเลิกผู้เป็นสามีบนเตียงนอนสภาพเสื้อผ้าหน้าผมของทั้งสองยับเยินจนไม่ต้องบอกว่าเกิดอะไรขึ้นพิมาลากรีดร้องสติแตกเหมือนโลกทั้งใบแตกตรงหน้า เลิกผู้เป็นสามีตกใจดันใจเริงออกจากตัววิ่งมาหาพิมาลาพยายามจะอธิบายแต่เธอคุมอารมณ์ไม่ได้ทั้งร้องไห้ทั้งกรีดร้องผลักไสเขาหันไปคว้าตุ๊กตาตั้งโชว์ปาใส่ใจเริงเธอหลบได้อย่างหวุดหวิดหันขวับมาจ้องพิมาลาด้วยแววตาเย้าหยันไม่ได้รู้สึกผิดแม้แต่นิดพิมาลารู้แล้วว่าตัวเองพลาดพลาดเพราะความโง่เขลาเบาปัญญาในความดีของตนเอง ย้อนมาสมัยเป็นนักเรียนมัธยมหกในห้องแต่งตัวหลังเวทีใจเริงมองตัวเองในกระจกเธออยู่ในชุดนางรำที่ดูสวยเด่น ส่วนพิมาลาอยู่ในชุดนักเรียนกำลังช่วยแต่งตัวให้ใจเริงชมเพื่อนรักว่าสวยไม่ขาดปากและบอกให้เพื่อนรำให้สวยที่สุดให้ห้องอื่นๆตะลึงใจเริงรับว่ามันแน่อยู่แล้วและชมกลับว่าพิมาลาก็สวยที่วันนี้แต่งหน้ามาด้วย ยายวันมันแต่งให้หน้าแหมเดี๋ยวต้องออกไปรับรางวัลก็ต้องสดชื่นนิดนึงไม่น่าเกลียดไปนะบอกยายวันให้แต่งอ่อนสุดแล้วพิมาลาถามโดยไม่ได้สังเกตสายตาที่มาดร้ายของเพื่อน ใจเริงทำทีชมว่าไม่แต่งเลยเพื่อนก็สวยอยู่แล้วพอใจเริงขึ้นรำอวยพรบนเวทีจบลงเสียงปรบมือดังโดยเฉพาะกลุ่มเด็กผู้ชายพิมาลายืนชื่นชมยินดีอยู่ข้างเวทีใจเริงลงมาจับมือกันอย่างดีใจสมรหัวหน้าชมรมถือถ้วยรางวัลเข้ามาบอกพิมาลาให้เตรียมตัวมาลัยวันน้องสาวพิมาลาเข้ามาถ่ายรูปพี่สาวและว่าเห็นว่าหน้าพี่มันจึงดึงไปตบแป้งให้ใจเริงมองอย่างหมั่นไส้ทำทีพูดกับสมรว่าถ้วยรางวัลสวยสมรรับว่าต้องสวยเพราะต้องเดินสายโชว์อีกหลายงาน เดินสายโชว์ที่ไหนงานวัดเหรอ คิดได้นะยายพิมพ์ต้องออกโชว์สาธิตร้อยมาลัยทุกโรงเรียนในเครือยะต้องเอารางวัลนี้ไปโชว์ทุกงานด้วย เสียงเพื่อนๆชื่นชมว่าพิมาลาดังแน่ใจเริงมองด้วยสายตาแห่งความริษยาเสียงครูประกาศเรียกพิมาลาขึ้นรับรางวัลเกียรติคุณที่ทำชื่อเสียงให้แก่โรงเรียนระดับประเทศ เสียงปรบมือดังกึกก้องมากกว่าที่ปรบมือให้ใจเริงพอพิมาลาเดินขึ้นเวทีใจเริงยอมไม่ได้ที่จะเด่นน้อยกว่าจึงแย่งถ้วยรางวัลจากมือสมรโดยบอกว่าขอเป็นคนเชิญรางวัลให้เพื่อนรักเองแล้วเดินไป มาลัยวันมองอย่างไม่พอใจใจเริงขึ้นไปยิ้มหวานยืนไม่ห่างจากพิมาลาเพื่อภาพที่ใครๆถ่ายจะต้องมีตนติดอยู่ด้วยมาลัยวันถ่ายรูปพี่สาวไปบ่นมุบมิบเคืองใจเริงไปด้วย โอ้ สองสามวันต่อมาพิมาลาถือถุงขยะออกมาจะทิ้งหน้าบ้านเห็นคนสะพายเป้กำลังปีนประตูบ้านตรงข้ามที่มีป้ายติดว่าขายผ่านความมืดกระโดดลงพื้นตรงหน้าก็ตกใจคิดว่าเป็นขโมยจึงกำถุงขยะไว้แน่นด้วยความกลัวร้องให้คนช่วย ชายคนนั้นตกใจจะเข้ามาอธิบายแต่พิมาลากลัวปาถุงขยะใส่พร้อมกับส่งเสียงร้องให้พ่อแม่และน้องออกมาช่วยถุงขยะแตกเศษขยะเลอะตัวชายคนนั้นเต็มๆเขาร้องลั่นว่าโคตรเหม็น พจน์มาลีและมาลัยวันถือไม้วิ่งออกมาต่างเข้าทุบตีชายคนนั้นยกใหญ่เสียงชายคนนั้นร้องให้ฟังก่อนก่อนตนไม่ใช่ขโมยพจน์ไม่เชื่อยังคงช่วยกันตีกับมาลัยวัน ผมไม่ใช่ขโมย พ่อผมเพิ่งซื้อบ้านหลังนี้ผมแวะมาดูเฉยๆไม่เชื่อโทรไปถามพ่อผมได้เลย พ่อผมชื่อฤทธิ์พินิจพันธ์ พจน์กับมาลีชะงักรีบถามย้ำว่าเขาเป็นลูกของฤทธิ์จริงหรือเขารับว่าจริงพิมาลากับมาลัยวันนงที่พ่อกับแม่รู้จัก ผมชื่อเลิกครับพ่อผมเพิ่งซื้อบ้านหลังตรงข้ามพ่อสั่งให้ผมเข้าไปถ่ายรูปบ้านสำหรับใช้ออกแบบซ่อมแซม พอดีงานที่บริษัทยุ่งๆกว่าจะกลับก็ดึก ผมลืมเอากุญแจมาก็เลยต้องปีนเข้าไปแล้วก็ปีนออกมา ใครบางคนคิดว่าผมเป็นขโมยเลิกมองหน้าพิมาลา พิมพ์ขอโทษค่ะ พิมพ์เห็นคุณแต่งชุดดำๆมีหนวดแล้วก็ถือกระเป๋าใบใหญ่ปีนรั้วออกมา มันดูเหมือนขโมยมากกว่าเจ้าของบ้านพิมาลาเสียงอ่อย มาลัยวันยกมือไหว้ขอโทษมาลีกับพจน์ก็ขอโทษเลิกเลิกรีบบอกว่าไม่เป็นไรตนอึดทุกคนขำเมื่อพารึกเข้ามาล้างตัวจากเศษขยะเลิกสังเกตเห็นความรักและความอบอุ่นของครอบครัวนี้พี่มาลาเดินออกมาส่งเขาที่หน้าบ้านเธอสัมผัสถึงความเป็นผู้ชายที่มีอะไรบางอย่างแต่ผู้หญิงไม่เคยมีความรักอย่างเธอจึงไม่รู้ว่ามันคืออะไร วันต่อมาพิมาลากำลังจะเดินเข้าห้องเรียนมาลัยวันวิ่งมาบอกว่าเกิดเรื่องใหญ่แล้วและดึงพี่สาวให้ตามไปที่ห้องดนตรีใจเริงกำลังล้งเล้งใส่กลุ่มสมรหาว่าทำถ้วยรางวัลของพิมาลาแตกสมรกับพวกยังงงๆพิมาลามาถึงเห็นถ้วยรางวัลแตกก็ใจหายน้ำตารื้นใจเริงปรักปรำว่ากลุ่มสมรเป็นคนทำแต่ยังไม่ยอมรับสมรกับพวกสายหน้าไม่รู้เรื่อง พิมาลาตัดบทว่ามันอาจตกลงมาจากชั้นไม่มีใครแกล้งใจเริงเข้าปลอบพิมาลาไม่ต้องเสียใจแล้วหันมาขู่พวกสมรว่าใครเป็นศัตรูกับพิมาลาก็คือศัตรูของตนด้วยแล้วพากันเดินออกไปมาลัยวันถามสมรทำไมใจเริงถึงกล่าวหาเธอแล้วคิดว่าใครเป็นคนทำ ไม่อยากจะพูดนางคนกล่าวหาฉันนั่นแหละน่าสงสัยสุดดูมันเล่นใหญ่มากเห็นไหมยิ่งกว่าละครหลังข่าวอีก พวกสมรบอกว่าวันนี้ใจเริงมาโรงเรียนเช้าผิดปกติมาลัยวันคิดตามมันน่าสงสัยจริงๆ โอ้ คืนนั้นมาลัยวันบอกพิมาลาถึงความผิดปกติของใจเริงและว่าเพื่อนพี่คนนี้อิจฉาที่พี่จะได้เดินสายไปสาธิตต่อการร้อยมาลัยโดยมีถ้วยรางวัลวางข้างๆพิมาลาไม่เชื่อทันใดเสียงมาลีร้องลั่นที่เห็นพจน์ล้มหมดสติในห้องน้ำเลือดนองสองพี่น้องตกใจวิ่งมาช่วยกันพาส่งโรงพยาบาล เช้าวันใหม่ใจเริงมาเยี่ยมที่โรงพยาบาลพิมาลาน่าเครียดเล่าให้เพื่อนฟังว่าพ่อต้องผ่าตัดอีกหลายครั้งต้องใช้เงินเยอะตนจะเลิกเรียนมาช่วยแม่ทำงานหาเงินใจเริงน่าเสีย ถ้าพิมพ์ไม่ไปเรียน เราต้องเบื่อมากแน่ๆเลยเราไม่ยอมพิมพ์ต้องกลับไปเรียนเรื่องคุณนะเดี๋ยวเราจัดการเองใจเริงพูดเหมือนเป็นเรื่องง่าย ความจริงแล้วกลัวไม่มีเพื่อนรองรับอารมณ์ ในคืนนั้นใจเริงขอร้องธเนศและพันรายพ่อกับแม่ให้ช่วยเหลือค่ารักษาพ่อของพิมลาธเนศเห็นว่าค่ารักษาเกือบล้านคงช่วยไม่ไหวใจเริงบอกถ้าไม่ช่วยพิมลาต้องเลิกเรียนยนตนก็จะเลิกเรียนด้วยพันรายเอ็ดอย่ามาขู่พ่อแม่ใจเริงอาละวาดปาข้าวของพรพันธ์พี่สาวพันรายกับวิลาวันลูกสาวซึ่งมาอยู่ในฐานะแม่บ้านช่วยดูแลความเรียบร้อยของบ้านต้องช่วยห้ามใจเริงให้เลิกปาข้าวของพันรายยอดไม่ได้ขอร้องให้ธเนศตามใจลูกอีกเช่นเคย วันต่อมาใจเริงธเนศและพนรายนำเงินมามอบให้มาลีที่โรงพยาบาลมาลีเห็นจำนวนเงินก็ตกใจไม่กล้ารับใจเริงรีบขอร้องบอกว่าถ้าไม่รับพิมลาจะเลิกเรียนออกมาทำงานตนก็จะไม่มีเพื่อนไม่อยากไปเรียนเหมือนกันคุณแม่เลยยินดีช่วยค่าผ่าตัดเพื่อพิมลาจะได้เรียนหนังสือธเนศฝืนยิ้มเต็มที่พิมลาซาบซึ้งน้ำใจใจเริงมากแต่มาลัยวันกลับมองด้วยสายตาไม่ชอบใจพิมลาเดินคุยมากับใจเริงไม่ขอรับเงินฟรีๆจะขอทยอยจ่ายคืนให้ทั้งหมดแต่ใจเริงกลับบอกว่าถึงคืนก็ไม่รับเพื่อนช่วยก็คือช่วยอย่าพูดอย่างนี้อีกพิมลายิ่งซึ้งใจ เราคงหาเพื่อนดีๆอย่างเริงไม่ได้แล้วในโลกนี้ ทุกอย่างเป็นเหมือนเดิมนะเรายังได้เรียนด้วยกันสนุกด้วยกัน พิมลากอดใจเริงพร่ำพูดไม่รู้จะตอบแทนอย่างไรให้สมกับที่เธอทำให้ครอบครัวตนใจเริงแอบยิ้มหยันบอกไม่ยากเลยแค่พิมพ์เป็นของตนคนเดียวเท่านี้ก็ถือเป็นการตอบแทนแล้วใจเริงหวนนึกถึงเช้าวันที่เข้าไปในห้องดนตรีแล้วหยิบถ้วยรางวัลของพิมลามาทุบกับแง่โต๊ะด้วยไม่ต้องการให้เด่นกว่าเวลาไปโชว์การร้อยมาลัยที่โรงเรียนอื่นก่อนจะพูดกับพิมลาต่อว่า เราจะแชร์ทุกอย่างด้วยกันนะพิมพ์เริงมีอะไรจะให้พิมพ์ทุกอย่างพิมพ์ก็เหมือนกันนะ จะเราจะแชร์กันทุกอย่างขอบใจนะเริงพิมลาตอบอย่างจริงใจไม่ระแคะระคายใดๆโอ้ หลายเดือนผ่านไปพิมลาสอบติดมหาวิทยาลัยของรัฐโหนรถเมล์ไปและกลับอย่างคนทั่วไปส่วนใจเริงเรียนมหาวิทยาลัยเอกชนมีรถสปอร์ตขับไปเรียนใช้ชีวิตสนุกสนานของใช้และกระเป๋าเป็นแบรนด์เนมหมดและมักส่งรูปมาอวดพิมลาเป็นประจำ เช้าวันหนึ่งพิมลาจูงจักรยานออกมาจากบ้านเห็นชายกลางคนท่าทางภูมิฐานมาดูแลการซ่อมแซมบ้านตรงข้ามก็ยิ้มให้นิดๆอย่างมีมารยาทพอดีเลิกขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดยิ้มทักทายเธอยิ้มรับอย่างอายๆวันเวลาผ่านไปบ้านซ่อมแซมเสร็จฤทธิ์ทยอยขนของเข้ามาพดขับรถพาครอบครัวกลับมาพอดี จึงทักทายกันฤทธิ์ขอบคุณพจน์กับมาลีที่เป็นธุระติดต่อเจ้าของบ้านจนตนซื้อบ้านได้พจน์กับลูกๆช่วยฤทธิ์ยกของเข้าบ้านเห็นตุ๊กตาพวกกันดั้มก็อดซิลล่าแผ่นเสียงและละวายมากมายก็คิดว่าเป็นของเลิกแต่ฤทธิ์กลับบอกว่า เปล่าครับของผมเองเจ้าเลิกมันไม่สะสมพวกนี้หรอกครับมันโตแล้ว พจน์กับลูกๆแอบขำแล้วเขายังไม่โตหรืออย่างไรฤทธิ์เห็นพิมลากับมาลัยวันก็เอ็นดูชมว่าเรียบร้อยน่ารักแบบนี้คุณผ่องคงชอบทุกคนทำหน้างงว่าใครกันแต่ไม่กล้าถาม ผ่องใสทำอาหารอยู่ในครัวมีแอดสาวใช้ท่าทางซื่อแต่ชอบสอดรู้เรื่องชาวบ้านเป็นผู้ช่วยพอผ่องใสเห็นว่าส้มจี๊ดที่ใช้ใส่แกงเหลืองหมดจะให้แอดไปซื้อแอดรีบบอกว่ามีต้นปลูกที่บ้านตรงข้ามงามมากผ่องใสนิ้วหน้าช่างสอดรู้จริงจากนั้นเธอก็มาขอกับมาลีและทำความรู้จักกัน เย็นวันนั้นมาลัยวันข้องใจอยากรู้ว่าผ่องใสเป็นอะไรกับเลิกพดติงจะอยากรู้ไปทำไมไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราพอดีเลิกถือชามแกงเหลืองเข้ามาตอบแทนว่า น้าผ่องเป็นแม่เลี้ยงของพี่เองครับทุกคนสะดุ้งหันมองคือคุณแม่พี่เสียตั้งแต่พี่อายุ เจ็ดแปด ขวบน้าผ่องเป็นลูกพี่ลูกน้องของแม่มาช่วยดูแลบ้านพอไม่มีคุณแม่น้าผ่องก็ดูแลทุกอย่างจากความดีก็กลายเป็นความรักทั้งสองคนก็เลยแต่งงานกัน มาลัยวันร้องอ๋อแบบนี้นี่เองเลิกเย้ามีอะไรอยากรู้อีกไหมหญิงสาวทำท่าจะถามพจน์ต้องปรามเลิกคำบอกว่าอยากรู้อะไรถามตรงๆตอบได้ตนจะตอบพี่มาลาอายแทนน้อง หลังจากวันนั้นสองบ้านมักจะแบ่งอาหารและขนมให้กันเป็นการพัฒนาความสัมพันธ์ผ่านการกินหลายครั้งที่เลิกกับพิมาลาจะถูกใช้ให้เป็นคนถืออาหารไปให้ มาลัยวันสังเกตท่าทีของพี่สาวแล้วยับถามว่าชอบเลิกไหมพิมาลาหน้าแดงเอ็ดน้องถามได้อย่างไร ก็พี่รึกเขาน่ารักดีออกไม่มีแฟนด้วยนะโสดวันเช็คแล้วถ้าพี่พิมพ์ชอบจีบเลย คนนี้วันอนุมัติรับเป็นพี่เขย พิมาลาตีแขนน้องให้เลิกเพ้อเจ้อมาลัยวันร้องลั่นบ่นกระปอดกระแปดถ้าพี่เขาไปชอบคนอื่นแล้วอย่ามาเสียใจแล้วกันพิมาลาทำหน้าไม่สนใจแต่ในใจลึกๆแอบคิด เช้าวันต่อมาพิมาลาถีบจักรยานออกจากบ้านรถเกิดยางแตกกลางซอยเลิกขี่รถมาเจอจึงช่วยจะเอารถไปที่ร้านยางโดยให้พิมาลาซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ตนแล้วจับแฮนด์จักรยานคู่ไปด้วยยอพิมาลาทำหน้ากลัวๆไม่กล้าขึ้นนั่งซ้อนท้ายเลิกจึงจับมือเธอให้ขึ้นนั่ง รถใจเริงแล่นเข้ามาในซอยเห็นผู้ชายจับมือพิมาลาเหมือนล่าก็ตกใจรีบจอดรถลงไปโวยวายจะทำอะไรเพื่อนตนดึงพิมาลาตัวปลิวออกมาจากเลิกและผลักเขากระเด็นเลิกมัวตะลึงกับความสวยโฉบเฉี่ยวของใจเริงที่นุ่งกระโปรงสั้นแต่งหน้าเข้มต่างจากพิมาลาโดยสิ้นเชิง เห็นเพื่อนฉันเป็นคนเรียบร้อยไม่สู้คนแล้วจะมารังแกง่ายๆหรือไงฮะไปไกลๆเพื่อนฉันเลยนะไป เดี๋ยวก่อนเริงพี่รึกเขาไม่ได้รังแกพิมพ์แต่เขามาช่วย เขาเป็นเพื่อนบ้านใหม่พิมพ์เอง ใจเริงหน้าเจือนหันมองเลิกอย่างพินิจอีกทีเลิกยิ้มยิ้มให้อย่างสนใจในตัวเธอพ่อเอารถมาเปลี่ยนยางที่ร้านใจเริงบ่นกับพิมาลาท่าทางเหวี่ยงวีนนิดๆก็ใครจะไปรู้ล่ะ เราเห็นเขามาจับมือถือแขนพิมพ์เรายอมไม่ได้หรอกนะพิมพ์เป็นเพื่อนรักเราเป็นของเราคนเดียวห้ามคนอื่นมายุ่ง พิมาลาอธิบายแต่ใจเริงยังไม่พอใจที่พิมาลายออมให้ผู้ชายจับมือหรือว่าชอบเขาพิมาลารีบปฏิเสธพลวันเลิกชำเลืองมองท่าทางใจเริงอย่างถูกตาต้องใจใจเริงเห็นเลิกขี่มอเตอร์ไซค์เหมือนกุ้ยแนะนำให้เพื่อนอยู่ห่างๆไว้ พี่รึกเขาไม่ได้เป็นกุ้ยนะเขาจบสถาปัตย์พ่อเขาก็เป็นสถาปนิกมีบริษัทเป็นของตัวเอง เห็นพ่อบอกว่าบริษัทมีชื่อเสียงด้วยนะ ใจเริงเริ่มสนใจขอชื่อนามสกุลแล้ว search Google ดูพบว่าเลิกเป็นลูกชายฤทธิ์พินิจพันธ์ฐานะพอใช้ได้ก็เปลี่ยนท่าทีทันทีหันมายิ้มหวานให้เลิกขอโทษที่พูดจาไม่ดีกับเขาเพราะคิดว่าเขารังแกเพื่อนเลิกขำบอกไม่เป็นไรตนชินแล้วเพราะตอนเจอพิมลาก็ถูกหาว่าเป็นขโมย พิมลาเห็นสองคนพูดคุยถูกคอหัวเราะกันดูสนิทสนมมากขึ้นอย่างแปลกใจใจเริงโปรยเสน่ห์เต็มที่เลิกเองก็ชอบผู้หญิงพูดตรงสวยเก๋แบบนี้พิมลาเริ่มรู้สึกเป็นส่วนเกิน โอ้ ฤทธิ์เห็นอากัปกิริยาของเลิกก็รู้ว่ากำลังมีความรักแอบแซวแต่ลูกชายไม่ยอมรับฤทธิ์จึงบอกลูกให้ช่วยวาดภาพผู้หญิงหน้าหวานหวานตาโตๆอย่างพิมลาให้รูปหนึ่งจะให้เป็นของขวัญเพื่อนเลิกรับคำไม่ได้คิดอะไรแต่ฤทธิ์จับตาดูลูกทำนองรู้นะว่าชอบใคร เย็นวันนั้นเลิกขอให้พิมลาเป็นแบบวาดรูปที่สวนบ้านเธอขณะกำลังร่างเส้นใจเริงเดินเข้ามาพอเห็นเลิกวาดรูปพิมลาก็ปรีเข้ามาถามทำไมต้องวาดตนพลาดอะไรไปหรือเปล่าเลิกบอกเหตุผลที่ต้องวาดใจเริงตาวาวอยากเป็นแบบเสียเองทำทีเสียใจนิดๆน่าเสียดายหน้าเริงคงจะหวานไม่พอเลยไม่ได้เป็นแบบให้พี่รึก เลิกรีบบอกว่าไม่จริงเดี๋ยววาดรูปพิมลาเสร็จจะวาดรูปเธอต่อใจเริงดีใจแต่ยังบ่นคงอีกนานกว่าจะวาดเสร็จงั้นตนขอหัดวาดรูปโดยให้เขาสอนไปด้วยเลิกยินดีอย่างมากหาอุปกรณ์และหันมาสอนใจเริงจนลืมพิมลาไปเลยใจเริงยิ้มย่องหันไปบอกพิมลาว่าตนหิวน้ำขอน้ำสักแก้วพิมลาปลายตามองเลิกที่ไม่ได้สนใจตนอีกเลยก้มหน้าเดินเข้าบ้านไปอย่างเศร้าๆ สุดท้ายเลิกวาดรูปใจเริงมาให้ฤทธิ์ผู้เป็นพ่องงทำไมกลายเป็นคนนี้ไปได้ยับถามชอบคนนี้หรือเขารับอย่างอายอายผ่องใสได้ยินถึงกับของในมือหล่นเสียดายพิมาลาอย่างมาก เลิกติ่ง โอ๊ยน้าผ่องคิดไกลไปแล้วครับพิมพ์เป็นน้องสาวครับผมอยู่กับพิมพ์แล้วสบายใจเหมือนคนในครอบครัวแต่กับใจเริงผมรู้สึกแบบว่าตื่นเต้นเหมือนกระแสไฟในตัวมันวิ่งไปมาตั้งแต่แรกที่เจอกัน เขาเป็นคนพิเศษมากจริงๆกระแสไฟแล้วมันจะไม่ตัวแกไหมฮะ ไอ้เสือ ไม่หรอกครับไฟแบบนี้มันเป็นไฟที่มีพลังเป็นไฟที่ขับเคลื่อนมวลมนุษยชาตินะพ่อ แหมไม่ต้องมาปรัชญา เอาเอาจะไฟขับเคลื่อนหรือไฟล้างผลาญก็ดูแลตัวเองให้ดีแล้วก็จำไว้เล่นกับไฟใจต้องนิ่งฤทธิ์ทิ้งท้ายไว้ให้คิดแต่เลิกคิดเข้าข้างตัวเองว่าเอาอยู่ วันต่อมาใจเริงมาให้เลิกสอนวาดภาพที่บ้านพิมลาอีกทั้งสองหยอกล้อกันคิกคักพิมลานั่งทำการบ้านอยู่ข้างๆชำเลืองมองอย่างสะเตือนใจผ่องใสถือชามแกงมาให้มาลีเห็นท่าทีใจเริงแล้วรู้สึกไม่ถูกชะตาเอาเสียเลยเข้ามาพูดคุยกับมาลีว่าทำไมต้องมาหัดวาดรูปกันบ้านนี้ ฉันว่าเด็กคนนี้จริตจะกร้านเกินอายุดูสิหูตาแพรวๆเห็นแล้วสงสารหนูพิมพ์ต้องไปนั่งเป็นแท่งหินให้เขากระเซ้าเย้าแหย่กันคุณเลิกก็พอกันโตแล้วยังไปนั่งเล่นเป็นเด็กๆอย่าไปว่าเลิกเลยค่ะพี่คงอยากสอนน้อง แต่น้องนี่สิคะอยากจะเรียนเอาวิชาความรู้หรือว่าจะเรียนเอาอย่างอื่นผ่องใสดักคอ มาลีพูดไม่ออกพอผ่องใสเห็นใจเริงเดินมาเข้าห้องน้ำในบ้านจึงเข้าไปทักทายใจเริงยิ้มรับคิดว่าเป็นญาติของพิมาลาแต่พอผ่องใสแนะนำตัวเองว่าเป็นแม่เลี้ยงเลิกใจเริงก็รีบเอาใจประจบว่าเลิกพูดถึงบ่อยๆว่าทำอาหารอร่อยตนคงต้องขอไปรบกวนสักมื้อ ได้เลยจะยินดีเพื่อนคุณเลิกก็เหมือนลูกเหมือนหลานนะอยู่แล้วหนูใจเริงเป็นคนน่ารักนะขยิ้มแย้มแจ่มใสดูเป็นคนใจกว้างนะก็เลยอยากเตือนอะไรหนูสักอย่างกับคุณเลิกนะอย่าทำตัวสนิทชิดเชื้อกับเขาให้มากนัก เขาเป็นหนุ่มเราก็สาวมันไม่เหมาะ ใจเริงหุบยิ้มชักสีหน้ามองตาแข็งผ่องใสยังพูดอีกว่ามากระหนุงกระหนิงบ้านคนอื่นแบบนี้มันไม่สมควรเกรงใจเจ้าของบ้านบ้างแล้วชวนไปเรียนวาดรูปที่บ้านตนแทนตนจะบอกเลิกให้และจะเตรียมอาหารไว้ให้ด้วยใจเริงจิกตาโต้ด้วยน้ำเสียงแข็ง เริงขอบคุณน้าผ่องมากๆเลยค่ะที่แนะนำฟังแล้วไม่แปลกใจเลยทำไมน้าผ่องถึงจับพ่อพี่ฤกแต่งงานได้ทั้งที่ภรรยาเพิ่งเสียไปไม่กี่ปี เพราะใจกล้าบุกเข้าหาผู้ชายแบบนี้นี่เอง ถึงได้ไต่เต้าจากแม่บ้านมาเป็นแม่เลี้ยงได้อย่างรวดเร็วดีออกนะคะแต่เริงใจไม่กล้าพอหรอกค่ะอยู่ๆจะให้เข้าไปกระหนุงกระหนิงกันในบ้านผู้ชายเริงอายเขาค่ะแค่มานั่งคุยกันที่บ้านเพื่อนยังมีคนจิตใจไม่ดีคิดต่ำๆกับเราขอบคุณอีกครั้งสำหรับคำแนะนำนะคะแต่เริงขอไม่รับค่ะ ผ่องใสยืนช็อกหน้าชาเถียงไม่ออกใจเริงจะเดินไปนึกได้หันมาย้ำด้วยน้ำเสียงเชื่อเฉือนลืมบอกไปเริงใจกว้างแต่เตือนไม่ได้นะคะพ่อแม่พูดเริงยังไม่เชื่อเลยคุณนะเก็บคำสอนไว้กับคนอื่นเถอะค่ะ โดยเฉพาะสอนให้เข้าบ้านผู้ชายเริงทำเองได้ไม่ต้องมีคนสอนค่ะ ผ่องใสเอามือทาบอกชาไปทั้งตัวคิดไม่ถึงว่าเด็กคนนี้จะแรงขนาดนี้ใจเริงเดินออกมาสีหน้าเหวี่ยงวีนคว้ากระเป๋าจะกลับบ้านพิมาลากับเลิกงงเลิกรีบเก็บข้าวของตามไปส่ง ทั้งสองแวะนั่งร้านกาแฟใจเริงทำทีร้องให้เสียใจที่โดนผ่องใสดูถูกตนไม่แคร์ไม่ได้เพราะตนแคร์เลิกและขออย่าไปต่อว่าคุณน้าเพราะเธอพูดด้วยความหวังดีท่าทางเลิกโกรธมากใจเริงแอบยิ้มสะใจนางมนุษย์ป้าโดนแน่ เลิกส่งใจเริงแล้วกลับมาบ้านต่อว่าผ่องใสรุนแรงไม่สนใจฟังว่าเป็นความหวังดีฤทธิ์นั่งนิ่งไม่รู้จะช่วยอย่างไรเพราะภรรยายุ่งเรื่องลูกเกินไปจริงๆผ่องใสน้อยใจ น้าขอโทษนะเผือกเองต่อไปจะไม่ยุ่งไม่เตือนไม่พูดอะไรทั้งนั้นที่ทำไปเพราะเป็นห่วง น้าผ่องดูแลพ่อคนเดียวก็พอ ผมโตแล้วไม่ต้องห่วงเลิกหงุดหงิดเดินไป ฤทธิ์ชะงักหันมาถามผ่องใสที่ลูกพูดหมายความว่าอย่างไรตนยังไม่โตหรือผ่องใสสะบัดหน้าอย่างงอนงอนบ่นว่าใจเริงคงฟ้องเลิกแบบจัดหนักท่าทางเลิกจะหลงเธอมากบอกฤทธิ์ควรเตือนลูกบ้างแต่ฤทธิ์เห็นว่าเรื่องแบบนี้ต้องให้คิดได้เองเพราะโตแล้ว แอดแล่นเข้ามาถามผ่องใสว่าเผือกแปลว่าอะไรแล้วต้องหน้าหงายเมื่อผ่องใสตอบกลับว่าก็ที่แกทำอยู่นี่ไงแสทุกเรื่องหน้า โอ้ หลายวันต่อมาเปรมเพื่อนสนิทเลิกทำเทปตัวอย่างรายการเพื่อไปเสนอช่องได้ชวนพิมาลาและมาลัยวันมาช่วยเซตฉากโดยมีช่างกล้องและเด็กกองสองคนเปรมเห็นไอเดียที่สองสาวตกแต่งสถานที่ก็ถูกใจชวนมาลัยวันทำงานด้วยกันแต่หญิงสาวปฏิเสธ ทำไมลารังเกียจพี่เหรอ เปล่าค่ะรายการโทรทัศน์ของพี่ใช้ทีมงานแค่นี้เองหนังสั้นนักเรียนที่หนูทำยังใช้คนมากกว่านี้อีกนะคะ โทษนี่ยังไม่ใช่รายการจริงๆพี่แค่ทำเทปตัวอย่างไปเสนอ แต่พี่ปลื้มไอเดียน้องจริงๆนะเอาดอกผักตบชวาถูกๆมาตกแต่งฉากทำให้ดูแพงขึ้นมาได้ สองสาวพี่น้องมองหน้ากันอมยิ้มมาลัยวันบอกเปรมว่าพี่เปรมคะนั่นไม่ใช่ผักตบคะนั่นดอกไฮเดรนเยียแพงค่ะยืนยัน เปรมไม่รู้จักมองมาลัยวันเดินไปแล้วหันมาถามพี่มาลาว่าน้องพูดอะไรไม่ได้หลอกด่าตนใช่ไหม พี่มาลาบอกขำๆว่าน้องบอกว่านั่นคือดอกไฮเดรนเยียเลิกเดินเข้ามาเรียกพิมาลากับมาลัยวันสองสาวหันมาเห็นเขาอยู่ในลุคหล่อเหลาแปลกตาก็ชมว่าสมกับตำแหน่งพิธีกรรายการจริงๆใจเริงถือสูตรเดินตามเข้ามาเลิกยกความดีให้เธอเพราะเธอเป็นคนจัดหาชุดมาให้พร้อมการแต่งหน้าแต่งผมเปรมแซวปกติดูซกมก ใจเริงยิ้มรับบอกตนเป็นคนชอบแต่งตัวให้ตุ๊กตาวันนี้เลิกมาเป็นตุ๊กตาให้มาลัยวันเหน็บคนอะไรเห็นผู้ชายเป็นตุ๊กตาพิมาลาหยิกแขนปรามแต่แล้วก็ต้องตะลึงไปพร้อมๆกับเปรมที่เห็นใจเริงลูบลายเสื้อผ้าที่อยู่บนตัวเลิกอย่างไม่เคอะเขิน พอถึงเวลาเข้าฉากเปรมนับถอยหลังห้า สี่ สาม สองแล้วหยุดเลิกยังนิ่งเฉยเปรมตะโกนคัดคุณเลิกครับทำไมมึงไม่พูดล่ะครับ มึงเป็นพิธีกร มึงพูดสิครับ เลิกบอกเห็นนับแค่สองไม่หนึ่งเสียทีเปรมโวยว่ารายการเขาไม่นับถึงหนึ่งนับแค่สองก็พูดได้เลยเลิกโวยกลับใครจะไปรู้ตนเป็นสถาปนิกไม่ได้เป็นพิธีกรลากมาให้ทำก็ต้องให้เวลาเรียนรู้บ้างเปรมยกมือขอโทษไกลๆแล้วบอกให้เริ่มใหม่พอเริ่มใหม่เลิกยังพูดติดติดขัดขัดหลายรอบใจเริงอาสาช่วยติวให้แล้วเข้าไปซับเหงื่อให้เลิกพร้อมกระซิบบางอย่างหัวเราะกันคิกคักเลิกจับมือเธอแน่นราวด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมจากนั้นก็พูดคล่องปรือจนทุกคนทึ่ง พี่มาลาถามใจเริงกระซิบอะไรกับเลิกเธอบอกก็แค่บอกว่าให้นึกถึงเรือนหอของเราเราจะมุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งฟริตหงรัตมีได้บ้างคราวนี้เขาจำได้แม่นเลยทุกคนตกใจกับความกากันของใจเริง หลังถ่ายทำเสร็จมาลัยวันถามพี่มิพาล่าเลิกกับใจเริงกิ๊กกันอยู่หรือพี่มาลาปัดไม่รู้สักเรื่องได้ไหมด้านเปรมก็แซวเลิกเดี๋ยวนี้จีบเด็กไม่บอกกันบ้างเลิกย้อนทำไมต้องบอกเปรมเบ้ปากใส่แล้วถามไม่ล้างหน้าก่อนกลับหรืออย่างไรเลิกบอกว่าจะไปเที่ยวต่อกับใจเริงเธอไม่ให้ล้างใจเริงเดินตามมาลาทุกคนแล้วดึงเลิกออกไปเปรมหันมาถามพี่มาลาถึงความสัมพันธ์ของสองคนนั้นทั้งพี่มาลาและมาลัยวันตอบว่าไม่รู้และไม่ควรยุ่งเรื่องส่วนตัวคนอื่นเปรมเหวอ เย็นวันนั้นเลิกพาใจเริงซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปตามถนนเมืองกรุงใจเริงซบหน้าบนแผ่นหลังเขายิ้มมีความสุขกับของเล่นชิ้นใหม่ หลายวันที่ผ่านมาความสนิทสนมของเลิกกับใจเริงมากขึ้นขึ้นถึงขั้นไปเที่ยวค้างอ้างแรมริมทะเลด้วยกันเลิกได้ขอให้พิมาลาจัดช่อดอกไม้ไว้ให้ใจเริงมาลีแปลกใจที่ไม่เห็นเลิกมาวาดภาพอีกพิมาลาบอกแม่ว่าเขาเกรงใจคืนนั้นพิมาลาได้แต่ชะเง้อรอว่าเลิกจะมาเมื่อไหร่ ใจเริงเป็นสาวสมัยใหม่นอนกับเลิกอย่างไม่ยี่ระและยั่วยวนจนเขาหลงหัวปักหัวปั๊มแถมยังบอกว่าเขาเป็นของเธอแล้วห้ามยุ่งกับใครอีกเลิกยิ้มรับสัญญาจะมีเธอเพียงคนเดียว โอ้ รุ่งเช้าพิมาลาตื่นมามองช่อไม้ที่เลิกยังไม่มาเอาพลันเสียงออดดังขึ้นเลิกยืนรอที่หน้าบ้านพอพิมาลาถือช่อดอกไม้มาส่งให้เขาก็ขอโทษอ้างว่าเมื่อวานไปช่วยเปรมตัดต่อรายการจนลืมแต่พิมาลารู้ว่าเขาโกหกเพราะเมื่อคืนได้โทรถามเปรมแล้วเขาก็ไม่รู้ว่าเลิกไปไหน พอเลิกกลับไปใจเริงก็โทรมาขอให้ไปหาที่บ้านพอไปถึงไม่ทันจะเข้าบ้านใจเริงวิ่งมาดักหน้ากำชับว่าถ้าแม่ถามถึงเมื่อคืนให้บอกว่าเราไปเที่ยวหัวหินด้วยกันพิมาลาพอจะจับต้นชนปลายถูกขึ้นนอบ้างแกล้งแซวไปกับพี่รึกมาหรือใจเริงแปลกใจรู้ได้อย่างไรพิมาลาทำทีว่าเดาเอาแล้วเตือนระวังไว้บ้างไปค้างอ้างแรมกับผู้ชายใจเริงบอกยิ้มยิ้มไม่ต้องห่วง เย็นวันต่อมาเลิกมารอใจเริงที่ห้องรับแขกใจเริงเดินลงมาในชุดราตรีสีเงินสวยหรูกรุยกรายเขาลุกขึ้นยืนตะลึงพันรายตามเข้ามาบอกเลิกว่าวันนี้ต้องรบกวนเขาพาใจเริงไปงานเลี้ยงพ่อกับแม่ต้องไปอีกงานหนึ่งเลิกยิ้มรับด้วยความยินดี พอออกมาขึ้นรถใจเริงบอกเลิกว่าตนขอนั่งด้านหลังอ้างว่ากระโปรงยาวมากขึ้นลงรถลำบากเลิกไม่ติดใจอะไรเปิดประตูให้เธอราวสารถีผู้ภักดีเพราะรักมันบังตาทุกใดก็มองไม่เห็นเลิกขับรถไปมองใจเริงผ่านกระจกหลังไปด้วยหัวใจเป็นปลื้ม ในงานเลี้ยงที่โรงแรมใจเริงให้เลิกรอที่ห้องที่ทางโรงแรมจัดไว้ให้คนขับรถนั่งรอเลิกไม่ได้คิดอะไรนั่งวาดรูปใจเริงฆ่าเวลาไปเรื่อยใจเริงเดินเข้างานอย่างสง่างามเป็นที่จับตาของผู้คนขณะเดินสวนกับเทิดพันกระดุมแขนเสื้อของเขาเกี่ยวเข้ากับผ้าคลุมไหล่ของใจเริงเลื่อนออกจากไหล่เธอรู้สึกตัวคว้าไว้และหันมองทั้งสองสบตากันด้วยความรู้สึกต้องใจกัน จากนั้นเทิดพันกับใจเริงก็คุยกันอย่างถูกคอบังเอิญจังเลยครับที่คุณใจเริงเป็นลูกของคุณอาธเนศเพื่อนสนิทคุณพ่อผมได้ยินคุณพ่อเล่าให้ฟังบ่อยๆว่า คุณลุงมีลูกสาวสวยแต่ผมว่าคุณพ่อพูดผิดเพราะความจริงคือสวยมากไม่ใช่แค่สวยธรรมดา ใจเริงยิ้มขอบคุณอย่างมีจริตและขอให้เขาเลิกเรียกคุณให้เรียกว่าเริงก็พอ เขาจึงให้เธอเรียกเขาว่าพี่เทิดทันใดพิธีกรประกาศเชิญคุณเทิดพันธ์วงกรวิกตัวแทนคุณรัตน์วงกรวิกขึ้นมาบนเวทีเพื่อรับมอบภาพที่ประมูลไปได้ในค่ำคืนนี้ผู้คนและช่างภาพหันมาทางเทิดพันธ์และถ่ายภาพใจเริงงอจะถอยหนีแต่เทิดพันธ์จับมือเธอไว้ใจหญิงสาวเต้นโครมครามเมื่อแสงไฟสาดเข้าหน้ารู้สึกเหลืองลอยเข้าสู่ความฝันที่ตัวเองฝันหามานาน หลังเลิกงานเทิดพันธ์ขอไปส่งที่บ้านแต่ใจเริงไม่รู้จะเลี่ยงจากเทิดพันธ์อย่างไร จึงบอกว่ามีคนรถรอรับพอเธอเดินมาที่รถเลิกรีบเปิดประตูหลังให้นั่งเทิดพันธ์จึงไม่สงสัยแต่อย่างใดเมื่อถึงบ้านใจเริงใช้จริตขอบคุณที่เขาอยู่รอจนงานเลิกแล้วยื่นหน้าไปหอมแก้มเบาๆเลิกใจเต้นแรงอยากจะรั้งตัวเธอไว้แต่ไม่อาจทำได้ได้แต่มองตามหลังเธอเดินเข้าบ้านราวเจ้าหญิงงามสง่า ด้วยความหลงไหลทำให้เลิกเพ้อฝันถึงการแต่งงานวันรุ่งขึ้นเขาบอกพ่อว่าใจเริงเรียนจบเมื่อไหร่จะแต่งงานกับเธอทันทีผ่องใสไม่เห็นด้วยพยายามหาข้อแย้งแต่ความรักบังตาทำให้เลิกเห็นแต่ข้อดีของใจเริงฤทธิ์ไม่คิดขัดขวางอยากให้ลูกชายคิดเองเลือกเอง ความฝันของเลิกบรรเจิดไปไกลในขณะที่สาวที่เขาหมายปองกำลังเอาใจออกห่างใจเริงเดินช้อปปิ้งกับพนารายเธอพอใจสร้อยเพชรเส้นโตเส้นหนึ่งพันรายจึงเลือกตุ้มหูให้เข้าชุดกันพอจะจ่ายเงินพนักงานบอกว่ามีคนจ่ายให้แล้วสองแม่ลูกงงหันมองว่าใครกันเทิดพันยืนยิ้มบอกตนจ่ายให้หมดแล้วใจเริงหัวใจพองโตแววตาพริบพราว พันรายเกรงใจจะไม่รับแต่พอรู้ว่าเป็นลูกชายคนกันเองจึงยอมเขาออกตัวว่าให้แทนคำขอโทษที่ทำผ้าเธอขาดพันรายงงว่าเมื่อไหร่ใจเริงจึงเล่าว่าผ้าคลุมไหล่เมื่อวันงานผู้เป็นแม่โล่งออกเทิดพันถือโอกาสขออนุญาตไว้เลยขอพาใจเริงไปทานอาหารบ้างพันรายยิ้มยินดีวันต่อมาใจเริงกลับบอกพ่อกับแม่ว่าจะไปค้างรีสอร์ทต่างจังหวัดของเทิดพันธเนศไม่เห็นด้วยเป็นสาวเป็นนางไปค้างอ้างแรมกับผู้ชายลำพังใจเริงโวยวายทำไมไม่เชื่อใจลูก ถ้าอย่างนั้นตอบมา เราไปเที่ยวกับนายเทิดพันธ์แล้วนายเลิกละเอาไปทิ้งไว้ที่ไหนอย่าทำตัวเป็นผู้หญิงเผื่อเลือกแบบนี้เลย พ่ออายไอ้รัฐพ่อเจ้าเทิดมัน อายคุณฤทธิ์พ่อนายเลิกด้วย ทำความเข้าใจเสียใหม่นะคะพี่ฤกแค่เพื่อนค่ะพี่เทิดคือคนที่หนูเรียกได้เต็มปากว่าแฟนหรืออาจจะเป็นสามีในอนาคตก็ได้ใจเริงเน้นอย่างไม่ขัดเขิน พ่อไม่ต้องห่วงเริงหรอก เริงตั้งใจเรียนวิชาสุขศึกษารู้จักการคุมกำเนิดรับรองไม่ทำให้ครอบครัวเราต้องอับอายขายหน้าธเนศหน้าถอดสีพันรายแทบเป็นลมกับคำพูดของลูกแต่ก็อดตามใจไม่ได้ขอร้องผู้เป็นสามีให้ตามใจลูกธเนศย้อนถามว่าเทิดพันรักลูกเราจริงหรือพันรายคิดว่าจริงจากที่เขาทุ่มเงินซื้อเครื่องเพชรราคาแพงให้ธเนศประชดว่ารัฐเพื่อนของตนเลี้ยงลูกชายเป็นเพลย์บอยไม่ต่างจากตัวเองลูกเราก็คาสโนวีช่างเหมาะสมกันจริงๆพันรายถอนใจเฮือกชักหวั่นใจ